ปฏิบัติการตามหาเบอร์รี่ ขอให้เจอเบอร์รี่
ไม่ได้ก็ออก
คือ map map มันเริ่มโหลดเร็วอะมึงเลยนะ
โอ้โห
ไม่ได้ก็ออกไหม
ไม่ได้ไม่ได้วะ
ไหน
เฮ้ย นี่ไง
เฮ้ยได้ไปปลดล็อกไปปลดล็อกไปปลดล็อกอาชาเร็ว
ล็อกตรงไหนวะอ๋อนู่น
มันเป็นเพราะเพราะกูอวยพรป่ะวะว่าอยากเจอ
โอ้ย
เออเจอ
มีเพลงด้วยอ่ะ ไม่แล้วถ้าเกิดตอนเราเรามาลงที่บ้านเหมือนเดิมอ่ะ เราจะได้อะไรปะ
อะไรอะ
ถ้าเรามาลงที่บ้านเราจะแบบได้บัฟได้อะไรปะ
มันมีตามทาง ไอ้ที่ขอพรอ่ะ
เห็นได้เลย
ไม่ผมได้อ๋อมันฟื้นฟูพลังชีวิตอ่ะ อ๋อมันมันมันแบบ ถ้าเปิดเราเลือดจะเต็มปะเนี่ยผมปลดล็อกอะไรไม่รู้อ่ะ
มาแต่บางทีมัน ตอนนั้นเปิดมันก็มันได้ไอเนี่ย
อุ้ยผมติดผมติด
มันได้ของอ่ะ
เออได้ของ
ผมติด ติด
เหยียบหัวเลย
เอาไง
ไปไหนลงที่มันไม่มีบอลลูนอ่ะ
แถวแม่น้ำไหมล่ะ
ตรงนี้ไหม
ไหนไหน เออตรงนั้นก็ได้
ไม่ก็เนี่ย ไกลปะ
ไหนวะมึงมาตรงไหนอะ ถึงด็อกอะไม่ใช่ด็อกเลย
มีไหมล่ะ
เออตรงนี้ดีกว่า ไม่มีคนเหรอ
ค่อยวิ่งไป
ไอ้แคมป์ข้างๆไม่มีคนเหรอ
ไม่เห็นอ่ะ
เฮ้ยมึงตรงนี้ก็ใหญ่เนี่ยเห็นป่ะตรงแม่น้ำมันรู้ได้อีกเว้ย ตรงทะเลดิไม่ใช่แม่น้ำ
อย่าแย่ง
โอ้ย มึงดันกูอ่ะ
คือมึงแย่งกู
กูอ่ะอุตส่าห์มาเก็บตรงนี้เพื่อให้มึงอ่ะจะได้ไปรู้ในบ้านกัน มึงก็ยังเสือกมาตรงกูเนาะ กูเห็นยาแล้ว กูไปแล้ว
หายา
เอาขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้อ่ะ อะไรอ่ะ แล้วแล้วกูลงมาทำไมวะ ต้องลง TikTok อ่ะ เด็กจะดูเยอะเหรอ ละมุก
ไม่ ดู โหดๆนะ อย่าแย่ง
ไม่สนกูไม่สนใจกูไม่สนใจ กูไม่สนใจกูไม่สนใจ ไปไปแคมป์ไหม
อืม
เฮ้ยมึงอย่าลืมนะเว้ยเรา
มีคนยิง flare
เราต้องหาเบอร์รี่นะเว้ยอุ้ย flare เห็นปะ มึงหาเบอร์รี่ตามหินดิ อุ้ย
เรียบ
กูเห็นละ ยังเหรอ กูพูดไปงั้นละนี่ไง กูเห็นละ กูสอยมันเองนั่นแหละมุกตรงนั้นแหละ เป็นไงล่ะ
โอ
ยิงอัดต้น้ไม้ยังโดนอ่ะงงเหมือนกัน
กูรู้เอง เฮ้ยมีเบอร์รี่ด้วยแปดอัน
อุ้ยเมื่อกี้คูณแปดเหรอ เฮ้ยคูณหกเหรอ
โอเจ๊ขอกระสุนเขียวมั่งโอ้ยใครเก็บปืนวะ
ใครอ่ะไม่รู้
ไม่ใช่ฉัน
ไม่ใช่กู
อีสาน
ไม่ใช่กูไม่ใช่กูอ่ะอ่ะกูให้กระสุน
แหม
จะเอาไปทำอะไรวะไม่มีปืน
สุนฟ้า
เฮ้ยนั่นไงคน
ใครเก็บเบอร์รี่เด็กเบอร์เบอร์รี่ทำอะไรได้อะ
ไอ้ซันหยุดก่อน
อ่าให้เปิดให้เปิด เบอร์รี่ทำอะไรได้อะ
นี่ไง
มันแค่เอฟเฟกต์เหรอไหนบอกแลกปืนไง
ไม่รู้อ่ะ มันกินได้
มันแค่กินได้ป่ะมันจะได้แบบเอฟเฟกต์อ่ะ
กินเพิ่มพลัง
อ่ะไหนกูลองกินลูกหนึ่งดิ
ถามเบอร์สี่ดิ
อุ้ยกูได้บะกูโอ้โห กูได้งงเว้ยกูเมาเว้ย
<laughs>
เออกูกินแล้วเมาเว้ยเอ้ยแต่หมดฤทธิ์แล้วไม่แป๊บเดียวเองถ้าเมาไหนลองกินอีกเม็ดดิไหนๆก็ไหนๆละ
ได้งง
เอ้าทำไมกูเมาอีกแล้วอ่ะ ไอ้มุกกูเมาอ่ะหน้าจอมันจะดำขึ้นนิดนึงอ่ะ
มันจะมีตำแหน่งไง
ไม่ใช่กูมา
จำได้ปะ
กูเมา มันมันไม่เหมือนครั้งที่แล้วเว้ยที่กูกินอ่ะ
แต่กูกินมีตำแหน่ง
มึงหาในป่าดิเฮ้ยกูเจอรถกระบะเอาไม่ไปแคมป์กันแล้วเหรอ
มีเวลาด้วย แวะฟาร์ม
หาจากไหนอะเบอร์รี่อะ อุ้ย มึงตรงแคมป์ มากูปะเนี่ยจะมา
ใครเบอร์สามวะ
มากูปะ
โอ้ยก็ไอ้ดอกมันตก
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนั้น
ไหนแอป
กินเบอร์รี่ดิ
เฮ้ยมึงมึง
น่ะข้างบนมีแท่นบูชาด้วย
มึงมึงมันอยู่ใกล้ๆกูเองอะแต่มันอยู่ไหนไม่รู้อะ มึงแล้วกูว่าเจอ
นี่ไงซันเบอร์รี่
กูเห็นแล้วแต่ว่าแต่ว่าโอ๊ยมึงกล้าไปได้ไงอะมึงไม่กลัวเหรอ
<laughs>
มึงย่องนะ อยู่แถวเนี้ยแหละ
ปืนก็ไม่ดี
มึงมาอยู่แถวเนี้ยแหละ
จะเอาอะไรไปสู้
อุ้ย กูโดน กูโดน
อยู่ไหนวะอยู่อยู่ในแคมป์
ในแคมป์เฮียอยู่ตรงเนี้ยแหละ มึงอยู่ตรงเนี้ย
นี่ไง ตายแล้วตายแล้ว
สวย เฮ้ยมึง มึง กูขอพรได้ปะ
อะไรอะไร
ไอ้มุก
โอ้ยเพื่อน
โอมลึกกึยมลึกกึยมลึกกึยเพียง โอมลึกกึย
เหี้ยอะไร
ไม่เห็นได้อะไรเลย ได้แค่สตันกัน เอ้ย สตันน่ะ แต่อุ้ยอุ้ยมึงคนคนเอาไม่ใช่ ตาถั่ว
เอาอีกแล้ว
เมื่อเมื่อกี้เหมือนกูเห็นอะไรวิ่งจริงๆนะ
แมว
มึงตรงนี้วิวอย่างดีเลยอะมึงว่ามันยิงใครมันเป็นบอทปะที่มึงยิงตายอะ
เหมือนจะบอท
ใช่เราแต่บอทยิงกู
อาจจะไม่มีเพื่อนก็ได้
เฮ้ยแล้ว อ๋อ กูได้บัฟด้วยตอนกูกินอาหารนะ เอ้ยไม่ใช่หรือว่าบัฟจากเปิดกล่องวะ กูงงไปหมดละ
เฮ้ยมีคนยิง flare
ไกลปะ
ซ้ายมือไกลอยู่
กูว่าเราไปในป่าดีกว่าเว้ย ตามหาผลไม้สนุกกว่ายิงคนอีก โอ้ยาเพียบเลย
โอ้ยยังไม่มีคนฟาร์มมั้งเนี่ย
เฮ้ย กูได้ กูได้สามด้วย เกาะสาม
ทำไมไม่มีเสียงวะ
กู กูทิ้งแล้ว ไม่ใช้แล้ว ปืนเวกเตอร์เนี่ย
เอา เอส เค เอส เปล่า
เก็บไปดิ
ไม่
เอาตก มึงไม่มีคนรู้จริงๆนะเว้ย
อืม
แต่ว่าตอนเมื่อกี้ตอนนั้นมันมีเสียงยิงสองเสียงนะเว้ย กูเห็นจริงๆนะเว้ย เสียงยิงสองเสียงนะเว้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ได้เจอคาว่ะ
I got supplies.
กูมาร์กไปงั้นแหละ กูเก็บละ อยากอวด
เพื่อ
กูอยากอวดเฉยๆ มึงเสียงเครื่องบิน
ทำไมโทรศัพท์ฉันไม่มีเสียง
สไนเปอร์วิน
I got supplies.
มาร์กใหม่
เสียใครเอา มาไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ ปืนกระจอก โอ้ยลืมเก็บระเบิด
เองมั้ง
ต้องขึ้นไปใหม่ไหมเนี่ย
เฮ้ยคน
ยิงงั้น
Marked a location.
ทางนั้นอาจจะฝ้าย
อุ้ยตรงกูเหรอ
เนี่ย
เสื้อม่วงๆเนี่ย เห็นละเห็นละ
ไหนอะ เสื้อม่วงไอ้อุ้ยนี่นี่ตีนอยู่นี่ ตีนอยู่
แล้ว
ไปยัง
ตายแล้ว อุ้ยได้เบอร์ดี้เพียบเลย มีแต่กระสุน เอ เค อะ ไหนกูลองกินอีกอันดิ อ๋อมันสุ่มเอฟเฟกต์เว้ย อุ้ยอะไรวะ ต้องบอกว่ารู้สึกมีพลังขึ้นมาเลยอะ มันเป็นยาโดปเหรอ เหมือนกูจะวิ่งเร็วขึ้นด้วยอะ มันมีสัญลักษณ์ขึ้นอะ มึงเบอร์สี่ไปไหนเราไม่รู้อะ อุ้ยโอ้ยเบอร์สี่เอาวะ มึงกูเจอมอเตอร์ไซค์
ทำไมอะ
เฮ้ยมึงตรงนี้มีศพด้วยอะพวกมึงยิงกันปะ
เปล่า
มีศพอะไรไม่รู้อะ เฮ้ยมึงมีเกาะสามที่ลดไปนิดเดียวห้าห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมาดูดิ
นานแล้วอะ
มีคูณหกสองอัน มึงเอาคูณหกดิ
มีแล้ว
เนี่ยมีอีกสองอันเนี่ยพี่ฝ้ายเอาปะเดี๋ยวผมเก็บไว้ให้
เอามาเอามา
จบใครเนี่ย
ไม่รู้มีเกาะสามน่าจะใช้ได้อยู่ดูดิ
อืม
มันตายอยู่แล้วอะ
แต่ก็
พี่ฝ้ายเอาคูณหกไปยัง
ยังไม่แตกเลย
ยัง
มาเร็วๆดีอุ้ยวงเพิ่งเห็น
ไหนไหน
ในศพอะ มีปะไม่มีเอาที่ผมไปผมมี
มี
เอาไงอะไปตรงไหน ไปแถวนี้ไหม
ใครเข้าวง ตั้งสะพานไหม
ใครจะไปกับกูอะ
ตัวเอง
แล้วพี่ฝ้ายอะ
เดินไป
อุ้ยมึงมึงมึง
มี
ไหน
เบอร์ดี้ไปไหนแล้ววะกูเห็นอยู่นี่
โอ้
กูก็เจอคน โถโถ
ภารกิจตามหาไลบรารีของเราต้องเป็นไปนะเว้ย ขึ้นมาคนหนึ่งดิ ไปหารถ ขับไปตามถนนจะเจอป่ะรถอ่ะ อุ้ย
ไม่เห็นว่า
ไปหารถตรงไหน
เข้าวงก่อนเปล่า
นี่ไง
อืม
มึงไปขับรับพี่ฝ้ายดิ กูขับมอไซค์ มึงไปตรงไหนไปตรงมาร์กวะ มึงจะเหลือตั้งยี่สิบเจ็ดคนเลยวะ มึงหรือว่าเราจะดักสะพานวะ ไม่หรอกไม่มีคนหรอก มึงเอาไงไปไหน
มึงอยู่ไหนเนี่ย
กูอยู่หลังมึงเนี่ย
นำไปดิ
ไปตรงไหนไปตรงที่กู mark ไหม
เออ
มัน โอ้ยมึงเร็วมาก เร็วมาก เร็วมาก มึงเร็วมาก อุ้ย ชิบหายแล้วมึง
ทำไม
มึง กู กูมันเร็ว
ฉัน
มันเร็วจนกูไม่ทันนะมึง
อันนี้มอไซค์
มึงมัน
เฮ้ยนะคน
มึงคน ตรงกู ตรงกู
โอ้ยเนาะ
มึงมาตรงนี้ ไอ้เหี้ยเอ
ใครยิงมั้น
ย
เรียบร้อย
มึง
เรียบร้อย
มึง กูเบรกไม่ทันอ่ะ มึงเข้าใจปะ มึงมอไซค์มันเร็วมากอะมึง